คุณ Anna จะเดินไปชมอะไรครับ ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นเป็น summit ค่ะ
ครับ
ของหวงซาน ดัน
โอ้คนเยอะแยะเลยนะครับ
ตุนหวงค่ะ
มุมมหาชน
ตุนหวง sand dune
เขาขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกกันครับตรงนี้
ค่ะ for sunset นะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มห้าสิบนาทีนะครับ
ใช่แล้วของเมืองตุนหวง
ครับ จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกเมืองหุนหวง ข้างล่างก็เป็น
Crescent Lake ค่ะ
ทะเลสาบ พระจันทร์เสี้ยวนะครับ
ทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยว
ตอน twilight นะฮะ
นี่ค่ะ เราจะเห็นมี reflection ของ sand dune ยอดสูงฝั่งตรงกันข้ามเลย นี่ความสวยงามของทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยว
แสงอ่อนๆยามเย็นนะครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของ
อ่า
Silk Road นะคะ ใน อดีตการที่เป็นการ meet um, East meet West
ครับ
ที่นี่ค่ะ
อืมครับ
ที่เมืองตุนหวงนะคะ
ครับ ลองนึกภาพเลยครับ เดินผ่าทะเลทรายมานะฮะ แล้วก็มา
เนี่ยค่ะสองคนนี้เดินผ่าทะเลทรายมา
มาพบ มาพบกับ ทะเลสาบเล็กๆ อยู่ใน สันทรายอย่างนี้ แหม สำหรับคนที่อ่อนล้ามานะครับ
สวยงามมาก
ลงเตี๊ยมสั่ง
มันคือสวรรค์ดีๆนี่เอง
ขนมปัง อ๋อไม่ใช่ขนมปังโทษโทษสั่ง มันโถ <laughs> มันโถนะครับ แล้วก็
ฝรั่งมาถึงทาง West มาถึงก็คงเอาหิ้วไวน์มาแล้วต้องการจะขอ bread นะคะ
เออ ใช่
แต่ไม่มีได้หมั่นโถแทนนะคะ
ครับ ตรงนี้ได้มันโถนะครับ นั่งจิบ ไวน์กับมันโถชิวๆนะครับ ตรงนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับแอนนา
ตุนหวงมี craft beer นะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งจิบ craft beer ชิลๆกันตรงนี้นะ
โอ้ครับ ข้างบนนี้สำหรับคนที่มาเที่ยวแบบต้องการภาพมุมสูงนะครับ เนี่ย แมงปอบินว่อนตลอดเลยนะครับ เนี่ยอ่า แหมทำอะไรได้ได้ดีครับ Anna พาเที่ยวครับ
นี่ห่าวค่ะ
ครับ ตุนหวง ยาม twilight นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ
กด subscribe